สีสันของเมืองลำพูนครับ แสดงสีสัน เที่ยวงาน สีสันเมืองลำพูนครับ เชิญเที่ยวเมืองลำพูนครับ ประตูเมือง อืม Amazing คนกำลังเดินเข้างานกันนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยนะครับสารสีสันแสงศิลป์ล้านนานะครับ ซึ่งนักแสดงนี้นะครับเป็นเยาวชนลูกหลานชาวจังหวัดลำพูนของเราอีกด้วยครับ
มีคนกำลังเดินเข้างานนะครับ
ที่จะผลักดันผลิตภัณฑ์ของชุมชน ให้สอดรับกับแนวโน้มตลาดงานคราฟต์ที่เรื่องราวของชุมชน ท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายสำคัญคือกระจายรายได้ จากการท่องเที่ยวสู่เมืองน่าเที่ยวอย่างยั่งยืน ทั้งภาษา และประเพณีล้านนาได้อย่างชุมชนแม่ทาและชุมชนพระบาทกล้วยต้มมาร่วมในงานนี้ด้วย ได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มมูลค่าให้กับ ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัด นอกจากนี้ ให้ประชาชนจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมอาชีพให้ราษฎร
งานนี้ได้ผนวกเอาความงดงามทางประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมล้านนา และงานหัตถศิลป์อันเป็นเอกลักษณ์ ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กับผมขออวยพรให้การจัดงานสีสันศิลป์ถิ่นลำพูนประสบความสำเร็จ ขอให้ผู้ร่วมงานทุกท่านมีความสุข เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมต่างๆ ตลอดระยะเวลาในการจัดงานในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ค่ะขอบ
ครับผมขออนุญาตนับถอยหลังนะครับที่ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งครับ
ค่ะและนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะของงานสีสันศิลป์ถิ่นลำพูนลำพูน Light and Craft ค่ะที่แสนอบอุ่นสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะคะในค่ำคืนนี้ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะ
ว่าเป็นภาพที่สวยงามและน่าจดจำมากๆเลยนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ และในลำดับถัดไปนะครับผมขอเรียนเชิญการ